สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Alba Diver Thailand Creation เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเรือนที่ Alba ออกมาเนี่ยสร้างกระแสฮือฮาแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างท่วมท้นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนหนึ่งเลยที่หน้าตาเนี่ยมาดูดีมากนะฮะ คือเอาจริงๆก็อาจจะบอกว่ามันเหมือนกับพวก Rolex Submariner ค่อนข้างมากก็ได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นเหมือนกับพวก Seiko 5 Sport อะไรแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งเรือนที่ผสมผสานเอาข้อดีหรือว่าความสวยงามของนาฬิกาฮิตๆในตลาดเนี่ยมาอยู่บนเรือนนี้ได้อย่างน่าสนใจมากเลยนะครับ โดยที่เวลาเราซื้อเรือนนี้นะครับ กล่องเนี่ยก็จะมาแบบใหญ่ๆหน่อยนะฮะแบบนี้นะครับ เปิดมาปั๊บเนี่ยก็จะมีแถมสายมาให้ด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะ ค่อนข้างจะประทับใจเลยนะครับ สายเนี่ยก็เป็นสายยางสีดำแบบนี้นะฮะ ก็เป็นสไตล์ดำน้ำแหละนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมมีเปลี่ยนให้ดูด้วยนะฮะ แต่ว่าแกะให้ดูก่อนประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่มีอะไรละนะครับ พวกใบรับประกันอะไรแบบนี้ก็เป็นเล่มเล็กๆแบบนี้นะฮะ และที่เหลือก็เป็นข้อสายต่างๆที่ผมตัดไว้นะฮะ ส่วนรหัสของเรือนนี้นะครับก็คือ AL4283X นะครับ ราคาป้ายเนี่ย 5,700 นะครับมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่จริงๆมีหลายอย่างที่ทำได้ดีมากๆนะครับ แต่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับที่ผิดคาดมากๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่ดูไปทีละส่วนกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มจากหน้าปัดก่อนนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยเรือนนี้จริงๆมันเป็นสีดำนะฮะ แต่หน้าปัดเนี่ยมีการให้ลวดลายเป็น sunburst เบาๆมาด้วยนะครับ หมุนไปหมุนมาเนี่ยจะเห็นริ้วสีเทาประกายเล็กๆน้อยๆนะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ไม่ได้เป็นดำเงาสนิทหรือว่าดำด้านสนิทนะครับ แต่ถ้าเกิดโดยพื้นฐานนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้สังเกต sunburst นะ หน้าปัดเนี่ยจะเรียกว่าเป็นดำด้านก็ได้นะครับ เพราะว่ามีความแบบเรียบๆไม่ได้ประกายอะไรเยอะนะฮะ ส่วนโลโก้แล้วก็พวกฟอนต์ต่างๆนานานะครับ ก็จะเป็นการปริ้นสีขาวลงไปนะครับ ไม่ได้มีส่วนไหนเนี่ยเป็น apply โลโก้นะฮะ ส่วน marker นะครับ marker เนี่ยค่อนข้างจะหน้าตาดูดีนะครับ จริงๆก็เป็นสไตล์แบบนาฬิกาดำน้ำทั่วไปแหละนะครับ เหมือนกับพวก Rolex Submariner หรือว่านาฬิกาดำน้ำในตลาดนะฮะ ก็จะใช้ดีไซน์เป็นสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมแบบนี้กันนะครับ ซึ่ง marker เนี่ยจะไม่ได้นูนมากนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเอียงดูนะครับ คือ marker มันจะแบบไม่ได้มีความแบบขึ้นมาเป็นบ่าแล้วก็ถม lume ลงไปหนาๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย lume ของเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้สว่างจัดมากนะฮะ คือมันมีนะพื้นที่ lume มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบบ่ามันเตี้ยทำให้เขาถม lume ลงไปได้แบบได้เนื้อ lume ไม่เยอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอเข้าที่มืดปั๊บนะฮะ มันจะสว่างขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ คือถ้าเกิดเราเอาแสง UV ไปฉาบมันนะโอเค มันจะเห็นชัดนะฮะว่าแบบโอ้โห lume พื้นที่เยอะมากนะฮะ แต่เวลาใช้งานจริงมันจะแบบวูบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็จะ fade ไปอย่างเร็วเลยนะฮะ คือเรียกได้ว่าพื้นที่ lume เยอะนะ แต่ว่าการเรืองแสงจริงเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ที่มันจะเรืองแสงเยอะหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นพวกเข็มชั่วโมงเข็มนาทีมากกว่านะครับ ส่วน marker เนี่ยเอาจริงๆนะพึ่งพาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เข้าที่มืดมากๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบสว่างจ้านานขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดแรกที่ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยผมว่าเก๋ดีนะ คือตรง marker ตรง lume เนี่ยเขาให้สีแบบออกครีมๆมาด้วยนะครับ ให้ความแบบดูวินเทจประมาณนึงนะฮะ ดูย้อนยุคหน่อยๆด้วยนะครับ เท่ดีเลยอันนี้ ส่วนกระจกเนี่ยให้มาเป็น mineral crystal นะครับ ยังไม่ได้เป็น sapphire นะฮะ แล้วก็สไตล์เนี่ยก็มาแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ตามสไตล์นาฬิกาดำน้ำยุคใหม่นะฮะ ถัดมาข้างนอกนะครับที่ตัวขอบ bezel นะครับ เราจะเจอ bezel insert ที่แบบมีความเงาเงาแบบนี้นะฮะ ซึ่งเป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็มีการสกรีนตัวอักษรลงไปแบบนี้นะครับ bezel insert ดีไซน์แบบนี้ผมชอบนะ มันดูเรียบร้อยดีนะครับ ตัวอักษรไม่ต้องเยอะเกินไป ขีดไม่ต้องเยอะเกินไปนะฮะ ดูเป็นนาฬิกาดำน้ำสมัยใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวขอบหยักๆเนี่ยก็มาแบบพอดีพอดีเลยนะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างจะสวยงามใช้ได้นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งเลยที่หลายๆคนลุ้นกันนะฮะว่าเรือนนี้มันจะทำได้ไหมคือการหมุนขอบนะครับ หลายๆ ครั้งอ่ะ Alba ชอบออกมานะ แล้วก็แบบหน้าตาเหมือนจะหมุนขอบได้นะฮะ แต่หมุนไม่ได้นะครับ แต่เรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหมุนได้นะครับ แต่เผอิญเนี่ยเป็นการหมุนที่เป็น two way นะฮะ คือแบบไม่ได้เป็นทิศทางเดียวเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปนะครับ แล้วก็การหมุนเนี่ยไม่มีตัวที่แบบเป็นสลักขั้นๆด้วยนะฮะ คือถ้าเกิดเป็นนาฬิกาดำน้ำเนี่ยเวลาหมุนจะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะฮะ มันจะลงล็อกแบบแต่ละล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถหมุนย้อนได้เนี่ยเพื่อความแบบป้องกันอันตรายอะไรแบบนี้นะฮะ เวลาดำน้ำจะได้ไม่โดนโดยอุบัติเหตุนะครับ แต่อันเนี้ยเอาเลยฮะฟรีเลยครับ จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดนะฮะ แต่มันมีความหนืดประมาณนึงนะครับ อันนี้ยังดีนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลื่นมากนะครับ ถ้ามันลื่นมากเนี่ยผมจะแบบรำคาญใจมากเลย เพราะว่ามือจะชอบไปโดนบ่อยๆนะครับ แต่เนี่ยมือไปโดนมันก็ยังไม่หมุนนะ ค่อนข้างจะหนืดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะขัดใจมากๆนะ คือต้องบอกว่าเรือนนี้สเปคการกันน้ำเขาให้มาดีมากนะฮะ ก็คือ 20 บาร์นะครับ 20 บาร์เนี่ยก็เทียบเท่ากับการดำน้ำ 200 เมตรนะฮะ ซึ่งสเปคประมาณนี้เนี่ยมันพอๆกับนาฬิกาดำน้ำจริงจังราคาแบบหมื่นสองหมื่นได้เลยนะครับ คือ Seiko หลายๆเรือนที่ราคาแพงกว่านี้ 2 เท่าเนี่ยยังดำน้ำได้ไม่เท่านี้เลยนะฮะ ต้องบอกว่าเรือนนี้ดำน้ำได้แบบค่อนข้างจะโอเคเลยนะ แต่สเปคอื่นๆเนี่ยดันแบบไม่มาตามการดำน้ำอะนะครับ คือตรงตัวเลขเนี่ยโอเคมากนะฮะ แต่ว่าขอบเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ lume เนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ หลายๆอย่างเนี่ยก็คือแบบมาขัดแย้งกันพอสมควรเลยนะครับ เรียกได้ว่าสเปคการกันน้ำเนี่ยมีไว้เพื่อความอุ่นใจในการเอาไปแช่น้ำหรือว่าเอาไปว่ายน้ำโดนฝนทำกิจกรรมต่างๆนานามากกว่านะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่เหมาะจะเอาไปแบบดำน้ำจริงจังอยู่ดีนะฮะ เพราะว่า bezel มันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าส่วนต่อมาที่ผมอยากจะชมมากนะคือเรื่องของตัวเคสนะครับ เคสเป็นทรงที่ผมชอบมากนะ คือปกติเนี่ยผมจะคุ้นเคยกับนาฬิกาดำน้ำที่แบบราคาไม่แพงเนี่ยก็คือพวก Seiko 5 Sport ใช่ไหมฮะ Seiko 5 Sport เนี่ยจะมีดีไซน์ที่เอกลักษณ์มากๆนะครับ ก็คือเม็ดมะยมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ประมาณ 4 นาฬิกานะครับ ซึ่งมันจะทำให้ทรงเคสเนี่ยมันมีความอ้วนๆ แล้วก็มีความโค้งๆมนๆ ทรงดูประหลาดๆหน่อยนะครับ แต่อันเนี้ยมันมาเป็นทรงแนวๆแบบนาฬิกาดำน้ำทั่วไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีการขัดเงามาแบบนี้นะฮะ มีการเล่นเส้นนำสายตามาแบบนี้นะครับ และที่เหลือเนี่ยก็เป็นการขัดด้านที่ texture เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ มีความเรียบๆนะฮะ มีความละเอียดดีใช้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทรงมันก็เลยดูเป็นนาฬิกาดำน้ำสมัยใหม่มากๆนะฮะ แล้วก็ส่วนโค้งเว้าต่างๆนานา ส่วนเหลี่ยมมุมอะไรแบบนี้ผมว่าชอบเลยนะฮะ ชอบกว่า Seiko 5 Sport เยอะนะครับ อันนี้สามารถพูดได้เลยนะ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่เซอร์ไพรส์เราอีกแล้วนะฮะ นั่นก็คือตัวเครื่องของเขานะครับ โอเคนะฮะ เครื่องเป็น automatic อันนี้โอเค หลายๆคนจะชอบนะครับ เข็มเดินกวาดเนียนๆนะครับ สวยๆนะฮะ แต่ประเด็นก็คือเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยมันไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ คือผมพยายามจะหมุนเนี่ยเพื่อขึ้นลานแล้วนะฮะ ผมไม่ได้ยินเสียงการขึ้นลานเลยนะครับ ไม่ได้มีเฟืองตัวไหนมันขึ้นลาน หรือว่าไม่ได้มีการทำงานอะไรเกิดขึ้นเลยในการหมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้นะครับ ซึ่งเรือนนี้ถ้าเกิดเราจะขึ้นลานมันเนี่ย มันต้องอาศัยการใส่ใช้งานเพื่อให้ตุ้มด้านหลังเนี่ยที่เป็นโรเตอร์มันแกว่งเพื่อสำรองพลังงานเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งเลยที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยโอเคนะฮะ ซึ่งเครื่องแบบนี้มันก็เหมือนเป็นเครื่องแบบตัวเริ่มต้นที่สุดนะครับ ที่มันยังไม่มีฟังก์ชันการขึ้นลานด้วยมือนะฮะ ดังนั้นบางครั้งอ่ะเวลาเราแบบปล่อยให้มันลานหมดอ่ะลืมใส่นะฮะ เราจะเอามาใส่แบบอย่างเร็วๆนะฮะ เราก็ต้องคอยหยิบมันออกมานะฮะ แล้วก็แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้โรเตอร์เนี่ยมันหมุนขึ้นลานนะฮะ แล้วก็ค่อยตั้งเวลามันนะครับ ซึ่งไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่านาฬิกาที่ขึ้นลานได้จริงๆเนี่ย เราสามารถหยิบมันขึ้นมานะ แล้วก็หมุนก่อนนะครับ สัก 10-20 รอบก็ได้นะฮะ แล้วก็ค่อยจับตั้งเวลานะครับ มันก็จะทำงานได้แบบระยะหนึ่งเลยอะพอเราเอาขึ้นข้อปั๊บเนี่ย มันก็เริ่มสะสมพลังงานต่อจากการใช้งานเราแล้วนะครับ มันก็จะสะดวกกว่ามากนะฮะ แต่เครื่องของเรือนเนี่ยถือว่าเป็นข้อจำกัดมากๆเลยนะครับที่ขึ้นลานด้วยมือไม่ได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานเม็ดมะยมนะครับ ก็แน่นอนว่าไม่ได้เป็น screw down crown นะฮะ ดึงมาทีนึงเนี่ยหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อตั้งวันที่ได้นะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ คือแบบเสียดายมากจริงๆอะนะครับ ถ้าเกิดขึ้นลานด้วยมือได้นะ ผมว่า perfect มากเลยนะฮะ จะเพิ่มตังค์สัก500หรือ1,000เพื่อให้มันขึ้นลานด้วยมือได้ก็ยังแบบโอเคอะอันนี้คือแบบเหมือนเน้นลดต้นทุนในการผลิตนะครับ แล้วก็อยากจะขายเรือนนี้ให้ราคามันต่ำๆนะฮะเขาก็เลยเลือกใช้เครื่องตัวเริ่มต้นจริงๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมว่าน่าจะเกิดปัญหานิดหน่อยแหละนะครับ กวนใจพอสมควรนะฮะ ส่วนฝาหลังของเรือนนี้นะครับไม่ได้เปิดโชว์เครื่องอะไรมานะฮะ มาแนวเรียบๆเลยนะครับ มีสเปคบอกไว้นะฮะว่าเป็น stainless steel นะครับ และที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับ เป็นพวกรหัส serial อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนขนาด case size เนี่ยเป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่ประมาณนึงนะครับ มีความอ้วนๆหน่อยนะฮะ แต่ว่าทรงเนี่ยผมว่าสวยนะ ขนาดออกมาประมาณ 43 มิลนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13.2 มิลนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ยวัดออกมานะครับได้ 49.4 มิลนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็น lug to lug ที่ใส่ได้ง่ายนะฮะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยจากการจับๆนะครับ ก็น่าจะบอกได้ว่ามันมีความหนักประมาณนึงนะฮะ ไม่ได้เบามากนะครับ ชั่งออกมาปั๊บนะฮะ ออกมาอยู่ที่ 143 กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของนาฬิกาดำน้ำนะฮะ นาฬิกาดำน้ำเนี่ยตกอยู่ประมาณ 150 กรัม 140 กรัมเนี่ยไม่ค่อยแปลกอะไรอยู่แล้วนะครับ ใส่ใช้งานก็จะมีความถ่วงๆหน่อยนะฮะ ตามภาษานาฬิกาทรงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ภาพรวมตัวเคสเนี่ยเรื่องความสวยงามถือว่าโอเคเลยนะฮะ ตัวทรงเคสนะครับ ตัวขอบ bezel ดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยผมว่าเข้ากันหมดมากๆนะครับ ถัดมาอีกจุดหนึ่งนะครับที่เหมือนจะดีนะฮะ แต่ว่าพอมาจับตัวจริงเนี่ยผิดคาดอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวสายนั่นเองนะฮะ สายเนี่ยเอาจริงๆตอนแรกผมก็เห็นจากรูปแล้วอะแอบมีความหวังเหมือนกันนะฮะว่าเฮ้ยให้สายมันเป็นสายตันๆเลยเหรอเนี่ยนะครับเป็น Oyster นะฮะถึงแม้ว่าคุณภาพจะไม่ต้องขัดเงามาดีมากนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเกิดเป็นสายตันเนี่ยจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นสายแบบเหล็กพับนะฮะคือเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะมีแบบชั้น layer ของเหล็กอะ มาพับๆกันนะฮะทบๆลงไปนะครับแล้วก็ขึ้นรูปเนี่ยมาเป็นสายแบบนี้นะครับซึ่งสายแบบนี้เวลาจับๆนะฮะมันจะรู้สึกถึงความแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะมีเหลี่ยมมุมที่มันคมเกินไปนะครับแล้วก็มีสันมีอะไรที่แบบมันไม่ได้แบบลื่น smooth เนียนดูเป็นสายที่แบบมีราคาแพงๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรือนนี้ยังเป็นข้อด้อยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคานะผมก็เข้าใจได้นะที่แบบเขาจะให้สายแบบนี้มานะฮะจะให้มาเป็น Oyster เต็มๆตันๆด้วยงบประมาณนี้ผมว่ามันก็อาจจะดูเกินราคาไปหน่อยนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับทำใจไว้นิดนึงละส่วน end link ก็เป็น end link แบบเหล็กพับมาแบบนี้เหมือนกันนะฮะโล่งๆโปร่งๆเลยนะครับจะเห็นเป็นร่องแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็การตัดสายของเรือนนี้เนี่ยก็สามารถทำได้โดยการเอาแบบไขควงปากแบนนะฮะจิ้มสลักตรงนี้ออกนะครับแล้วมันจะมีตัว pin ที่ไว้ยึดแต่ละข้อเนี่ยเด้งออกมานะครับซึ่งก็ตัดสายได้แบบไม่ได้ยากมากนะหลายๆคนน่าจะสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรือนนี้มันตัดสายได้ไม่เยอะมากนะครับอย่างผมเนี่ยผมตัดออกไปทุกข้อแล้วนะฮะไม่เหลือให้ตัดแล้วนะครับแล้วก็ขยับ micro adjust เนี่ยเข้ามาด้านในสุดแล้วนะฮะขึ้นข้อจะเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันเลยนะครับข้อมือของผม 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับอยู่บนข้อปั๊บนะฮะออกมาแบบนี้เลยนะฮะถ้าถามว่าใส่ได้พอดีไหมจริงๆจะตอบว่าเกือบพอดีนะฮะคือมันยังพอจะแบบสอดนิ้วเข้าไปได้นิดนึงอ่ะคือถ้าเกิดมี micro adjust เพิ่มอีกรูนึงนะฮะให้ผมสามารถขยับสายเนี่ยเข้าไปได้อีกนะครับอันนี้จะ perfect เลยนะฮะแต่อันเนี้ยมันก็อาจจะแบบมีความโยกเยกมีความแบบทิ้งระยะหน่อยนะครับซึ่งนาฬิกาไซส์ประมาณนี้นะฮะอยู่บนข้อก็อย่างที่เห็นนะครับเต็มข้อมือมากนะฮะแล้วก็สายเนี่ยถ้าเกิดข้อมือเล็กนะครับมันจะหักลงมาตรงๆจนเราแบบเห็นเป็นสันสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะฮะคือตัวนาฬิกาเนี่ยจะดูเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมอะดูแบบแปลกตาไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดข้อมือใหญ่หน่อยนะครับเอาแบบ6นิ้ว 6.5 นิ้วนะฮะก็จะเริ่มเห็นเป็นทรงนาฬิกาโค้งๆแบบนี้แล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะมันจะดูเป็นทรงมากกว่าแล้วก็ดูมีความแบบสายยื่นออกมาจากตัวเรือนแบบสวยงามกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ขนาดข้อมือนะครับส่วนน้ำหนักการใส่นะครับก็อย่างที่ชั่งให้ดูนะฮะมีความถ่วงประมาณนึงนะครับแล้วก็ใส่ไปแต่ละวันเนี่ยก็รู้สึกได้แน่นอนนะฮะถึงความแบบทิ้งน้ำหนักของมันนะครับส่วนเรื่องหน้าตาเวลาอยู่บนข้อนะต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำที่หน้าตาดูแบบพิมพ์นิยมมากๆนะครับคือเรือนเนี้ยเขาไม่พยายามจะทำอะไรที่มันแหวกแนวเยอะอะพวก marker ต่างๆนานาก็ใช้ตามที่แบบนาฬิกาดำน้ำทำกันนะครับพวกเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็ใช้เหมือนกับ Seiko 5 Sport ที่แบบเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะขอบ bezel ดีไซน์ต่างๆนานาเนี่ยมาแนวเรียบง่ายตามมาตรฐานตามพิมพ์นิยมสุดๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรือนหนึ่งที่ผมว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคนที่อยากได้นาฬิกาดำน้ำแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยและอยากได้เครื่อง auto ในงบต่ำๆนะฮะผมว่าตัวนี้เป็นคำตอบที่แบบดีมากๆที่สุดเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแทบจะหาคู่แข่งมาสู้กับเรือนนี้ได้ยากมากๆเลยนะฮะในงบประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะด้วยราคาแบบนี้นะมันก็ไม่ได้ดีทุกอย่างนะครับหลายๆอย่างมันก็อาจจะแบบขาดนั่นขาดนี่บ้างนะครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเราโอเคกับสิ่งที่มันขาดหายไปไหมนะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับเริ่มจากสายยางที่เขาแถมมาให้ก่อนนะฮะการถอดสายไม่ยากเลยนะครับมีรูให้จิ้มแบบนี้นะฮะเราก็หาอะไรแบบมาจิ้มเข้าไปนะฮะจะเป็นที่จิ้มซิมหรืออะไรก็ได้นะครับ จิ้มไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็ถอดมาแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาตัว spring bar เดิมนะฮะออกมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ของเขานะครับ เรือนนี้เขาไม่ได้แบบให้ spring bar สำรองอะไรมานะฮะ เป็น spring bar เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็เอามาใส่กับสายใหม่นะฮะ สายถือว่าโอเคนะ เป็นซิลิโคนที่มีความลื่นๆนะครับ แล้วก็สายเนี่ยจะดูหนาๆหน่อยนะฮะ เหมาะกับการเป็นนาฬิกาดำน้ำดีมากเลยนะครับ texture ใช้ได้นะ อันนี้ไม่เลว พอเปลี่ยนเป็นสายซิลิโคนสีดำนะครับที่เขาแถมมาให้นะฮะ ออกมาแบบโอ้โหนะครับ คือดีขึ้นเยอะนะฮะ อันนี้บอกได้เลยว่าชอบกว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าสายเดิมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันมีความแบบเป็นเหล็กพับแล้วก็ดูแบบก้องแก๊งไปหน่อยนะฮะ พออยู่กับสายยางนะดูมีราคาเข้ามาทันทีเลยนะครับ และสายยางนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นสายยางที่แบบถูกๆนะฮะ แต่ปัญหาหนึ่งของคนข้อมือเล็กนะครับคือรูไม่พอนะครับ ให้รูมันน้อยเกินไปหน่อยนะครับ เอาง่ายๆถ้าเกิดข้อมือ 5.5 นิ้วนะฮะ เล็กๆแบบผมอะผมต้องการรูเพิ่มเนี่ยน่าจะแบบ 3 รูเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กนี่อดใส่แน่นอนนะฮะ จะใส่เรือนนี้ได้นะ ผมตีว่าต้องแบบ 6.5 นิ้วถึง 7 นิ้วเป็นต้นไปเลยนะครับ เล็กกว่านั้นน่าจะแบบเสียงๆหน่อยนะครับ ยังไงผมลองทาบให้ดูเป็นแนวทางก่อนเฉยๆแล้วกันนะฮะว่าอยู่กับสายยางเนี่ยออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่ข้อมือใหญ่ๆนะครับ ดูเข้ากันแน่นอนนะฮะ ตัวสายมีดีไซน์ที่แบบมีการเสริมบ่ามาแบบนี้ด้วยนะครับทำให้มันก็ดูมีความหนามากขึ้นนะ แล้วก็เข้ากับตัวเรือนได้ดีนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายยางนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะผมก็อดไปนะครับ ถ้าเกิดอยากจะใส่เรือนนี้กับสายยางเนี่ยผมก็ต้องหาสายยางอื่นมาเปลี่ยนเอานะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่เปลี่ยนสายสนุกเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าจากขนาด lug size เนี่ยมันอยู่ที่ 22 มิลนะฮะ เป็นมาตรฐานของนาฬิกาดำน้ำนาฬิกาแบบไซส์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูหลายแบบเลยนะฮะ แต่ว่าจะไปเร็วๆหน่อยนะครับ จะได้เห็นแบบหลากหลายแนวทางของเรือนนี้นะครับ ออปชันแรกนะครับสายหนังวินเทจสีดำอันนี้ยังไม่ต้องลองก็บอกได้เลยว่าเข้ากันแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ย lume มาสไตล์วินเทจครีมๆแบบนี้นะฮะ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหนะฮะอย่างกับเนื้อคู่นะฮะ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ชิลเลยนะครับ ดูแบบมีความเข้ากับตัวนาฬิกาดีมากนะฮะ feeling ความวินเทจเนี่ยมาขึ้นประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ดูอารมณ์เป็นนาฬิกาดำน้ำจากยุคก่อนเหมือนกันนะฮะ ถึงแม้ว่าหน้าตาภาพรวมดีไซน์จะ modern มากๆนะฮะ แต่ว่าคู่สีแบบครีมๆแบบนี้กับสายแบบนี้มันก็ช่วยย้อนยุคให้กับนาฬิกาได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นออปชันแรกนะที่ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ พอมันไม่มีสายเดิมแล้วเนี่ยอะไรก็ดีขึ้นนะผมว่านะครับ ออปชันต่อไปเนี่ยจะลองเป็นสาย NATO ที่มีการเล่น detail สีครีมแบบนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งอันนี้ตั้งใจจะให้มันล้อกับ lume แหละนะครับ เพราะ lume เนี่ยมาแบบโทนแบบนี้เลย สายแบบนี้ก็เข้ากันแน่นอนนะครับ ออกมาแบบนี้นะฮะ โอ้โหนะครับ บอกเลยว่าอันนี้คือสายที่น่าจะเข้ากับเรือนนี้แบบสุดๆแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะออกมาแบบนี้เลยนะครับ เข้ากันมากนะฮะ คู่สีนี่คือใช่เลยนะครับ สีดำสีครีมนะฮะ ตัวหน้าปัดตัวสายเนี่ยหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ดูชิลๆนะฮะ ใส่สบายๆไปเที่ยววันพักผ่อนนะครับ หรือจะใส่ไปทำงานก็ยังพอได้นะครับ ไอ้สายผ้าเนี่ยมันก็ช่วยทำให้แบบความลุยความ Sport ของนาฬิกาดำน้ำเนี่ยมันลดลงนิดนึงด้วยนะฮะ แต่ว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดข้อมือเล็กนะครับ เอาเรือนนี้มาใส่กับสาย NATO นะ จะยิ่งหนาขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าเคสเดิมก็ไม่ได้บางมากอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งออปชันนะฮะ ออปชันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสายสีครีมครีมให้ดูนะฮะ คือแบบสีกากีไปเลยนะครับ จะได้เห็นว่าถ้าเกิดสว่างขึ้นมาหน่อยเนี่ยเข้ากันไหมนะฮะ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ได้อยู่นะครับ คือด้วยความที่รูมันมาสีครีมอะใส่สายแบบนี้มันก็ไปด้วยกันได้นะฮะอยู่บนข้อประมาณนี้นะครับ โอเคเลยนะฮะ สีสันใช้ได้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดจะให้แนะนำนะฮะ สายที่จะเหมาะกับเรือนนี้นะ เป็นสีดำ สีครีม สีที่แบบเป็นโทนกากีกากี หรือว่าสีแบบออกแนว earth tone น่ะ น่าจะไปด้วยกันได้ดีนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับ ส่วนราคานะครับจากป้ายเนี่ย5,000 กว่าใช่ไหมครับ แต่ซื้อจริงเนี่ยประมาณ 3,600 3,700นะครับแถวๆนี้นะฮะ ใน Lazada Shopee เนี่ยมีขายราคานี้เพียบเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลองกดตามไปดูกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ